เราจะมาทำ One Day with me ฉบับอัปเดตกันนะคะ
One, two, three, funky.
Morning กันทุกคนค่ะ เช้านี้นะคะมากันแบบชุดนอนหน้าสดผมเผ้าอีรุงตุงนางมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำ One Day with me ฉบับอัปเดตกันนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าเราทำ One Day with me กันมาหลากหลาย อี พี แล้วใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องอัปเดตกันเรื่อยๆว่าเฮ้ยชีวิตช่วงนี้ทำอะไรอยู่เนาะอย่างช่วงนี้นะคะ ขวัญก็ออกกำลังกายเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วก็ทำ IF สี่ทับยี่สิบเหมือนเดิมแต่ไม่มีการคุมอาหารนะคะ ก็จะเป็นการใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปเพราะว่ามันเป็นเดือนธันวาคมเนาะแล้วเราก็ มีความแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าธันวาแล้วจะไม่ได้ทานของอร่อยๆหรือว่าไปปาร์ตี้ใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปล่อยตัวเองในเดือนนี้ แต่ก็มีการล้างลำไส้ควบคู่ไปด้วยเนาะอย่างที่แบบถ้าใครติดตามขวัญไอจีก็จะเห็นอยู่นะคะ ก็ประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะบอกว่าขวัญจะทำอะไรบ้าง เป็นแบบโปรแกรมก็น่าจะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็ เอ่อไปออกกำลังกายก่อนหนึ่งแมตช์นะคะแล้วก็ค่อยแบบเริ่มต้นวันด้วยการทำกิจกรรมต่างๆนานาก็เดี๋ยวไปอัปเดตกันทั้งวันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวไปตามกันเลยดีกว่าอ้อลืมให้ดูผิวหน้าก่อน ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขวัญจะอัปเดตสกินแคร์ให้ทุกคนได้ดูด้วยเพราะว่ามันก็มีตัวใหม่ที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของขวัญเพราะว่าอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วผิวหน้ามันช็อกไงแต่อันเนี้ยขวัญอะหยิบมาใช้เพราะว่าเขาเติมน้ำให้กับผิวได้ดีมากแล้วก็ช่วยในเรื่องของรูขุมขนด้วยเอ้ยหยิบเลยดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ นี่นะคะ เห็นไหมน้ำตบ BE.U ตัวนี้นะคะเป็นน้ำตบเห็ดเนี่ยเขาบอกเลยว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวคือตัวเนี้ยหลังทำความสะอาดผิวเสร็จอย่างเนี้ยอาบน้ำเสร็จใช่ปะเช้าเช้าใครที่ไม่ชอบทาสกินแคร์เยอะๆแต่ว่าเป็นคนผิวหน้าแห้งแต่แต่งหน้าก็แบบเอ่อร่อนบ่อยๆอะไรเงี้ยรู้สึกรองพื้นร่อนปะเออให้แนะนำเลยนะคะว่าให้หาสกินแคร์ที่เป็นน้ำ essence น้ำตบอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบไม่เหนียวหนักหน้าคือตัวเนี้ยมันไม่เหนียวไม่หนักผิวเลยคือตัวเนี้ยมันซึมไว คือหลายแบรนด์อาจจะแบบซึมไม่ไวใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยคือมันซึมเข้าสู่ผิวเลย ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้า แล้วมันทำให้แบบเก็บกักความชุ่มชื้นใต้ชั้นผิวของเราได้ดีอ่ะ เออ แล้วเวลาทาไปมันจะรู้สึกแบบเย็นๆฉ่ำๆหน้า ช่วยกระชับแบบพวกรูขุมขนไปด้วยนะคะ ก็คือตัวเนี้ยช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยในเรื่องของเติมน้ำให้กับผิวครบเลยนะคะอันนี้ เนี่ยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวขวัญก็จะมาทา แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยไปออกกำลังกายก่อน พอออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมเราก็ไม่ได้อาบไม่คือขวัญเป็นสายที่ว่าถ้าไปอาบน้ำตรงนู้นอ่ะก็จะไม่ได้แบบทำอะไรกับหน้าแล้วนึกออกปะก็จะเอาอันเนี้ยตบหน้าให้มันสดชื่นอีกทีนึงแล้วก็แต่งหน้าเลยนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอไปอาบน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมาทาสกินแคร์กัน เดี๋ยวเรามาเติมเตรียมวิตามินกันดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ คือเวลาออกจากบ้านทุกๆวันเนี่ยขวัญจะเตรียมวิตามินใส่กล่องแบบเนี้ยเอาไว้นะ คือกล่องยาหลายๆคนอาจจะเห็นว่าหลากหลาย อี พี ก็มีการเปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็เห็นอะไรที่มันน่ารักเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ตอนนี้ขวัญก็จะใช้เป็นแบบนี้อยู่สะดวกดี เป็นแบบสามช่องแบบนี้เนาะ ก็จะเตรียมแบบใส่ไว้ อย่างวันนี้นะคะ ที่จะเตรียมไปก็จะมีตัว BE.U BE.U ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Rejuvenating by Natural Extract นะคะ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลในเรื่องของผิว แต่ขวัญอาจจะกินก่อนเลย เพราะว่าเนี่ยตื่นเช้ามาใช่ป่ะ กินหนึ่งกินหนึ่งเม็ด แล้วก็ไปออกกำลังกาย เพราะว่าตัวนี้เขาจะสามารถกินออกกำลังกายแล้วช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญการ burn ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือจริงๆอ่ะเขาจะมีกล่องเก่ากล่องเก่าขวัญยังอยู่เลยนะ กล่องเก่าจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือกล่องเก่าของเขา อันนี้คือกล่องใหม่ นี่นะ ถ้าไปหาซื้อเนี่ยไปหาซื้อในวัตสันนะคะ วัตสันเขาจะมีกล่องนี้วางขายอยู่ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะมีโปรด้วยนะ คือตอนขวัญไปซื้อมันซื้อมา มันตกปกติมันจะกล่องละพันกว่าบาทใช่ปะอันนี้มันตกกล่องละประมาณ เอ่อ เท่าไหร่อะ หกร้อยกว่าบาท เออ ก็คือคุ้มค่านะคะ เขาก็จะมาเป็นแผงแบบนี้ แบบนี้นะคะ มีมีทั้งหมดสามแผง เนี่ย อย่างเงี้ย เป็นแผงอย่างเงี้ย แผงหนึ่งมีสิบเม็ด มีทั้งหมดสามแผงนะคะ ก็จะเม็ดของเขาจะเป็นออกสีชมพูชมพู เดี๋ยวขวัญขอแกะก่อน นี่ แบบนี้นะคะ เห็นปะ นี่นะคะ ขวัญก็จะเอาใส่อันนี้เขาไว้แล้วก็เก็บไปแบบนี้ใส่กระเป๋า แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆถึงที่ฟิตเนสนะคะ ก็จะกินหนึ่งเม็ดแล้วก็ไปออกกำลังกาย ก็อย่างที่บอกค่ะว่านอกจากเขาจะช่วยเรื่องผิวแล้วเนี่ยเขาก็ยังช่วยดูแลในเรื่องของระบบเผาผลาญอะไรยังไงด้วยเนาะ แล้วก็จะมีตัวอื่นๆที่ขวัญเตรียมไว้ก็จะมีวิตามินซีนะคะ ขาดไม่ได้เลย ก็ต้องเตรียมเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน คือมันไม่ใช่แค่ผิวหน้าที่เปลี่ยนนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะไอตัว ฝุ่นน่ะ ก็เยอะ แล้วขวัญก็จามไง เพราะเป็นภูมิแพ้เนาะ ก็ต้องกินวิตามินซีตลอดเนาะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ก็เอาใส่ไปในนี้ด้วย แล้วก็จะมีตัว ตัวเบอร์สามนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของพวกแบบไขมันต่างๆ ก็เตรียมเอาไว้ด้วย กินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเช่นเดียวกัน เป็นสายวิตามินไง ก็จะเตรียมทุกสิ่งอย่างให้พร้อม กับทุกอย่างจริงๆ เบอร์สองต่างๆนานากินก่อนมื้ออาหารหนัก อันนี้ก็คือเป็นวิตามินที่ที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะที่เตรียมไว้เนาะ ก็จะเตรียมไว้ให้มันแบบครบครันต่างๆนานานะคะ กับตัวกระปุกยานี้ก็ใส่กระเป๋าได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันนะคะ เนี่ยอันนี้เพิ่งล้างหน้าเสร็จเลยนะ พอเช็ดหน้าแห้งๆแล้วก็เทใส่มือแบบนี้ เนาะ แล้วก็ลูบๆๆๆตบไปเลย ปะ คือกลิ่นดีด้วยนะ แล้วก็ซึมไว้ไม่เหนียวเหนอะหนะผิว เนี่ย เนี่ยคือเขาซึมไปหมดแล้ว ไม่เหนียวเหนอะหนะผิว ไม่ได้หนักหน้าเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันหนักหน้าอยากไปล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย คือไม่นะคะ ตัวนี้คือทาตอนเช้าได้แบบสบายเลย คงความชุ่มชื้นใต้ชั้นผิว ช่วยปรับให้แบบผิวเราเนี่ยดูสีสม่ำเสมอขึ้น แล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนเนี่ยก็เล็กลง นี่นะคะ ขวัญก็คือช่วงนี้คือหยิบใช้เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนไง แล้วหน้ามันแห้ง แล้วก็เป็นน้ำตบเห็ดตัวนี้นะคะ ของ BE.U ก็ไปหาซื้อกันได้ ขวัญว่ามันโอเคนะ ในเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพที่เขาให้มา เพราะว่าถ้ามันเหนียวเนี่ยตอนเช้าขวัญแบบ ไม่ได้จริงๆอ่ะ เออ เดี๋ยวไปออกกำลังกายก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงตอนออกกำลังกายเสร็จไหม เออตอนออกกำลังกายเสร็จแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปที่ฟิตเนสก่อนตอนนี้ขวัญก็เล่นที่วีเนาะก็จะได้เป็นพิลาทิสค่ะออกกำลังกายตอนช่วงเช้าๆประมาณแบบเก้าโมงสิบโมงเนาะเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปแต่งหน้าอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินกันโอเคนะเดี๋ยวไปเตรียมตัวเก็บกระเป๋าแล้วไปเจอกันที่ฟิตเนสค่ะ <laughs> โอเค
หายใจออกย่อลงค่ะ อ่า หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกย่อแล้วไขว้ถอยขาลงกดก้นลึกๆ หายใจเข้ายืนขึ้น แตะนับหนึ่งขออีกสองเซตค่ะ ย่อเข่าไม่เลยเท้าสวยค่ะ แล้วยืนขึ้นไป หายใจออกย่อ ย่อต่ำดี แล้วยืนขึ้นนับสองต่อเนื่องเลยอีกหนึ่งรอบย่อ นั่นแหละ แล้วยืนขึ้นนับสามหายใจออกค่อยๆย่อค้างไว้ตรงนี้เบาสี่สามสองและหนึ่ง
มาค่ะทุกคนค่ะออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องมาทานข้าวกันหน่อย เมื่อกี้นี้ใช่ไหมพอออกกำลังกายเสร็จอ่ะขวัญก็แต่งหน้าเลยทับได้เลยขวัญก็ลงแค่กันแดดแล้วก็เขียนคิ้วอะไรเบาๆต่างๆนานาเนาะไม่ได้แบบ ลงรองพื้นหนักเพราะว่าช่วงนี้มันต้องเทรนงานผิวโชว์ผิวเลยแล้วขวัญรู้สึกว่าเออผิวเราก็ไม่ได้แบบแย่เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยโอเคทาแค่กันแดดพอเนาะแล้วก็ส่วนอาหารที่จะทานนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวพอต้นตอนเนี้ยคือเดือนนี้ทั้งเดือนอะขวัญทำ IF แต่ว่าไม่ได้คุมอาหารนะคะก็จะกินแบบตามปกติเพราะว่ามันมันปาร์ตี้ค่อนข้างเยอะไงแต่พอเดี๋ยวพอจะเริ่มปีใหม่เนี่ยขวัญก็จะต้องแบบลดในเรื่องของการกินของทอดของมันลงเนาะก็กลับมาแบบทำ IF แต่ว่าคุมอาหารมากขึ้นเนาะคือแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะไม่คุมอาหารแต่คุณก็อาจจะเนื้อนิ่มหน่อยแต่ถ้าใครคุมอาหารก็จะเห็นผลเร็วหน่อยอันนี้แล้วแต่ว่าเราชอบในแบบไหนก็เราเลือกในทางที่เราแบบสะดวกได้เลยวันนี้นะคะอาหารที่ขวัญจะทานก็ก่อนมื้ออาหารกินตัว cider เป็นตัวกัมบูชานะคะตัวนี้ คือจริงๆอ่ะมันใช้ cider ตัว coconut cider ที่ขวัญเคยเอ่อทำก็ได้ที่ขวัญเคยถ่ายอยู่แล้วอ่ะอันนั้นก็ได้แต่ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยไม่มีเวลาชงนะคะก็เลยเออสะดวกซื้อแบบนี้ทานได้เลยก็คือมันก็กินก่อนอาหารเพื่อทำให้แบบเหมือนปรับ ในลำไส้ของเราให้มันทำงานได้ดีขึ้นลดน้ำตาลในเลือดลดความอยากอาหารอะไรอย่างเงี้ยทำให้อาหารย่อยได้ง่ายขึ้นเนาะก็กินไปได้เลยมันมีหลายรสชาตินะ แต่อันเนี้ยขวัญชอบรส original ที่สุด คนทานได้ไงแต่ถ้าคนที่แบบเอ้ยทานไม่ได้จริงๆก็ไปรสชาติอื่นได้นะคะมีหลากหลายรสชาติเลย อืม อาหารที่ทานวันนี้นะคะก็จะเป็น พริกแกงไก่ นี่กับข้าว ข้าวผสมบุก เห็นไหมเริ่มเริ่มเริ่มกลับมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดือนนี้คือเราไปสุดโต่งมากๆแต่ว่ามันเป็นเดือนที่ขวัญล้างลำไส้ด้วยไงก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากนะคะพยายามทำในสิ่งที่เราชอบมันจะได้ทำได้ยาวๆทำได้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เครียดมาก เนาะแล้วก็โปรแกรมวันนี้นะคะก็จะมีเดี๋ยวจะไป
เอ่อไปฝังเข็มแล้วก็เดี๋ยวคุยเรื่องครีมกับบิ๊กอันตัวเกียวครีมเนี่ยใกล้ร้อนแล้วทุกคนคืออดใจรอนิดนึงเดี๋ยวมาป้ายยาอย่างแน่นอนเดี๋ยวคุยเรื่องครีมก่อนแล้วก็จะไปคุยเรื่องปรับไซส์แหวนเออลงไปแล้ว อี พี ที่แล้วนะคะใครที่แบบยังไม่ได้ดูว่าแบบมีการมีข่าวดีเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ไปย้อนดูได้นะคะก็ไปปรับไซส์กันนี่เนี่ยหน่อยแต่ถ้าใครอยากให้แบบรีวิวในเรื่องของการทำแหวนการเลือกแหวนอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเดี๋ยวขวัญแบบเม้นไว้ได้นะเผื่อเป็นความรู้ให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเม้นเยอะมากมายก็เดี๋ยวจะทำให้เนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวต้องรีบทำเวลาแล้วก็ออกไป นะคะ
A few moments later.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะซึ่งจะบอกว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่หนักหน่วงมากๆคือหลังจากที่ขวัญอัดคลิปว่ากินข้าวแนะนำในเรื่องของอาหารเรียบร้อยแล้วใช่ปะอันนั้นก็คือเป็นมื้อเดียวนะคะที่ได้กินก็คือจัดหนักจัดเต็มมากๆข้าวก็คือเยอะเออกินข้าวไปเยอะกินกลับไปเยอะมากๆแล้วก็กินแต่น้ำเปล่านะคะก็จนถึงทุกวันนี้ก็ไปคุยเรื่องครีมไปคุยเรื่องอย.คุยเรื่องการจดแจ้งแพคเกจจิ้งต่างๆนานาก็เป็นการวางแผนเนาะซึ่งจะบอกว่าให้ดูผิวหน้าใกล้ๆเห็นปะ ให้ดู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 อ่ะดูเห็นไหมคือผิวหน้ายังดูฉ่ำอยู่เลยอ่ะยังดูเล่นแสงอยู่เลยเพราะว่าขวัญนะไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะผิวอันนี้คือไม่ได้ลงรองพื้นลงแค่ตัวน้ำตบ BE.U เมื่อเช้านี้ที่ตบไปก่อนออกไปออกไปออกกำลังกายใช่ปะ แล้วพอตบ BE.U เสร็จแล้วเนี่ยออกกำลังกายเสร็จเนี่ยขวัญก็ตบอีกรอบนึงแล้วก็ค่อยลงกันแดดมันก็ไม่ได้เหนอะหนะหน้าเลยนะคะสำหรับน้ำตบเห็ดตัวนี้ซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้คืออินตัวนี้อยู่น้ำ essence เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ขวัญจะไม่เคยขาดเลยตอนเช้าเพราะมันจะทำให้เราแต่งหน้าได้แบบติดทนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ผิวหน้าเราดูแบบชุ่มชื้นตลอดทั้งวันไม่ crack อะเอออันนี้คือช่วยได้เยอะมากๆเนาะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเติมน้ำให้กับผิวแล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนใครที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปลองหาซื้อมาใช้กันได้นะคะสำหรับ BE.U ตัวนี้ให้ดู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 ผิวหน้าใกล้นี่กำลังหาไฟอยู่เออเห็นปะคือผิวหน้ายังเงาเงาอยู่เลยอะอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ขวัญน่ะแนะนำไปของ BE.U เหมือนกันไหนๆก็พูดถึง BE.U แล้วเนาะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเขาตัวนี้นะคะนอกจากที่เขาจะช่วยดูแลในเรื่องของผิวแล้วเนี่ยเขายังช่วยดูแลในเรื่องของระบบเผาผลาญอีกด้วยก็คือขวัญก็ทานก่อนที่จะออกกำลังกายเนาะก็ทานให้ดูแล้วว่าเออทานจริงๆเพราะตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของผิวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญช่วยเร่งแบบให้เรียกอะไร burn ไขมันต่างๆเนาะก็คุ้มค่านะสำหรับหนึ่งกล่องซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นกล่องเก่าแบบนี้คือขวัญน่ะเคยรีวิวเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วสมัยทำงานอยู่วงในอ่ะก็เคยทานของเขาไปแล้วรอบนึงก็โอเคนะผิวแบบดูผ่องขึ้นแต่ตอนนี้ก็คือถ้าหาแพ็กเกจนี้ไม่เจอก็คือต้องเป็นแพ็กเกจนี้แล้วนะคะตัวนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ในวัตสันก็คือถูกมากเพราะว่าขวัญตอนที่ขวัญไปตุนมาขวัญก็ซื้อมาสองกล่องปกติเนี่ยสองกล่องจะ สองพันห้าร้อย บาทแต่ตอนนี้เขาลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทตกกล่องละประมาณหกร้อยกว่าบาทซึ่งแบบถูกมากนะเพราะปกติกล่องเราเป็นพันอะเออก็แนะนำสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากดูแลผิวด้วยอยากดูแลหุ่นด้วย BE.U ก็คือตอบโจทย์นะคะตัวนี้มี
ส่วนผสมของพวกเนี่ยคอลลาเจน มีแอลกลูตาไทโอน ผงมะนาวต่างๆนานานะคะ ก็คือนี่สารสกัดจากมะเขือเทศด้วย ซึ่งก็คือเป็นวิตามินของผิวเลย และที่สำคัญเลยนะคะ เขาเคยได้รับรางวัลจากแพลวด้วยนะ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริม supplement อะไรเกี่ยวกับ skin อะไรอย่างเงี้ยเนาะ และสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะคะ จะมีตั้งแต่วันที่วันนี้แหละที่ลงคลิปนะคะ จนไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเลย ก็สำหรับใครที่แบบว่าเอออยากตุนอยากอะไรก็คือไปที่วสันต์ได้เลย หรือจะหาเพื่อนไปหารก็ได้นะคะ ตกกล่องละประมาณหกร้อยกว่าบาทก็คือคุ้มค่า หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะคะ ก็กินวันละเม็ดเนาะ เออแบบขวัญขวัญก็คือกินก่อนอาหารเนาะ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยไง แล้วขวัญก็ออกกำลังกายก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวขวัญก็เลยสะดวกในการที่จะกินข้าวเอ่อกินวิตามินก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวเนาะ ก็ประมาณนี้ไปหาซื้อได้ที่วสันต์นะคะ โอเค วันนี้ก็คือเหนื่อยมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนก่อน วันนี้กิจกรรมของขวัญก็คือจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือออกกำลังกายตื่นเช้ามาออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จก็เตรียมอาหารนะคะ เตรียมวิตามินต่างๆนานาในการทานแล้วก็เริ่มทำงานในแต่ละวันก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ช่วงนี้ก็คือไม่ค่อยได้แต่งหน้า แต่จะบำรุงผิวหน้าให้มันดีมากกว่า แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบทาอะไรเยอะๆในตอนเช้า ตอนกลางคืนคือแบบจัดเต็ม แต่ตอนเช้าคือแบบน้อยๆ แต่ว่าห้ามเหนอะหนะหน้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอเซนส์ห้ามขาดนะคะ ก็ไปหาซื้อกันนะคะ โอเค หุ่นดีแล้วผิวก็ต้องดีด้วยนะคะ ต้องสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วก็สวยจากภายในสู่ภายนอกด้วย เออ โอเค วันนี้ไปแล้ว เจอกันคลิปวันหน้านะคะ ชอบก็คือกดไลค์ กด subscribe กันด้วย ไปนอนก่อนเนาะ บ๊ายบาย